ดราม่าระอุ หมอบุ๊คแฟนขนมศศิกานต์ลั่นโดนตัวแฟนผมเดี๋ยวเจอกัน 3 กันยายน 2568 กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ หลังจากเพจดัง ท่านเปาได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นชวนสงสัยว่าดราม่าเดือด นักร้องลูกทุ่งหน้าหล่อทำร้ายร่างกายอดีตภรรยาทำเอาชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์สนั่น และมีการแชร์ต่อไปในหลายช่องทาง หลังจากภาพและข้อความดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป คนสนิทของขนมศศิกานต์ก็ได้ออกมาแชร์โพสต์พร้อมระบุข้อความว่าห้ามบิดเบือนความจริงนะ คนไม่มีชื่อ ไม่มีเสียงอย่างเรา save ตัวเองได้ แค่การยกมือถือขึ้นมาถ่าย เพื่อเป็นหลักฐาน คงไม่มีใครบอกว่า AI นะ ด้านครูเต้ยอภิวัฒน์ไม่ได้นิ่งเฉย ออกมาโพสต์โต้ข่าวทันที ผ่านโซเชียลว่า แอดจะลงข่าวทักมาถามตัวก่อนก็ได้ ผมบอกได้มีเรื่องกับแม่ของลูก เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงเลย เราเข้าไปห้ามน้องจะจกตากัน เหอะคนนี้เนาะ ก่อนจะโพสต์ต่ออีกว่าหาขั้วเอ้ย ขึ้นเครื่องบินแป๊บเดียว ว่าข่อยตีแม่ของลูกเสย ลงเยอะๆเลย ฟ้องหมดครับไม่ต้องห่วง สร้างข่าวทำผมเสียหาย ขณะที่ขนมศศิกานต์ อดีตภรรยาก็ออกมาชี้แจง อย่างตรงไปตรงมาผ่านโพสต์ว่าไม่ได้โดนตี ไม่ได้บอกสักคำว่าโดน สิ่งที่บอกคือเข้าไปห้ามแล้วโดนลูกหลง ตั้งสติก่อนสตาร์ท กระแสดราม่านี้ยิ่งเดือดขึ้น เมื่อหมอบุ๊คธนภัทรแฟนคนปัจจุบันของขนม ได้โพสต์รูปขนมนอนบนเตียงคนไข้ในสตอรี่พร้อมข้อความว่าโดนตัวแฟนผมอีกรอบเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกัน